พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบในมหาสาโรปมะสูตรเรื่องบุคคลผู้ต้องการแก่นไม้ เปรียบเหมือนคนบวชที่ต้องการอานิสงส์ผลของการบวชแต่มันอยู่คนละขั้นละตอนคนโง่ท่านบอกต้องการแก่นไม้คนพาลแกปรารถนาแก่นไม้แบกขวานเข้าไปในป่าก็ไปเด็ดเอา ยอดไม้อ่อนๆนะนึกว่าเป็นนึกว่าเป็นแก่นของมัน ส่วนอีกคนหนึ่งโง่น้อยกว่าคนนั้นหน่อย ต้องการแก่นไม้ ก็ไปถากเอาสะเก็ดแห้งๆของมันส่วนอีกคนที่สามนั้นโง่น้อยกว่าคนที่ ไปถากเอาสะเก็ด ก็ไปถากเอาเปลือกมันซึ่งมันอยู่ใต้สะเก็ดอีกคนที่สี่นี่โง่น้อยกว่าคนที่ไปถากเอาเปลือกจะไปถากเอากระพี้ซึ่งอยู่ใต้เปลือก ส่วนคนหนึ่งนั้นไม่โง่เป็นคนฉลาดชาติบัณฑิตก็ไปถากเลยเปลือกเลยกับพี่ไปเอาแต่แก่นของมันแต่ว่าโง่หรือจะว่าฉลาดฉลาดน้อย มันก็ไปเด็ดเอายอดอ่อนของมันฉลาดมากกว่าคนนั้นหน่อยก็ไปเด็ดเอา ก็ไปถากเอาสะเก็ดแห้งๆของมัน ฉลาดมากกว่าหมอนั้นหน่อยก็ไปถากเอาเปลือกมันซึ่งอยู่ใต้สะเก็ด ใต้เปลือกลงไปหน่อยก็เป็นกระพี้หมอหนึ่งมันฉลาดมากกว่าหมอที่เอาเปลือกก็ไปถากเอากระพี้ส่วนหมอที่ฉลาดสูงสุดอีกคนหนึ่งมันก็ไปถากเอาแก่นมัน